สวัสดีครับสวัสดียามเช้าครับวันนี้ครับมาอัปเดตนะครับนะฮะ3รุ่นพี่นะครับมีเศรษฐีเหนือดวงนะครับหนุนดวงแล้วก็หลวงปู่คีบนะครับวันนี้มาอัปเดต3รายการครับ นะฮะเดี๋ยวมาชมกันพี่นะหากชอบใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับ วันนี้ก็มา อัปเดตให้พี่น้องได้รับชมครับหลายรายการเลยนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูรายการที่1กันเลยครับพี่ๆนะครับนะยังอยู่นะฮะ รายการนี้ครับเป็นเนื้อทองแดงซาตินครับสองหน้าพี่นะครับ เลขค้นเบอร์หมายเลข10นะครับรายการนี้แบ่งปันอยู่ที่500บาทนะครับ นี่ฮะ500บาทนะครับนะสวยๆเลยพี่สองหน้าเลยครับ เลขโค้ดเบอร์หมายเลข10นะครับรายการที่1นะครับ500บาทนะครับ รายการที่2ครับเป็นเนื้อสองกษัตริย์ครับพี่นี่ฮะ เลขค้นเบอร์หมายเลข21ครับ นี่ฮะ โอ้โหสองกษัตริย์ก็สวยนะครับพี่ สองกษัตริย์ต้องขอเปิดอยู่ที่600บาทนะครับนะ600บาทพี่สวยๆนะครับ สองหน้าพี่นะครับเลขค้นเบอร์หมายเลข21นะฮะ รายการที่2นะครับ ต่อมารายการที่3เป็นเนื้อตะปูสังขวานรสองหน้าพี่ลงยาไล่สีสองหน้าครับ นี่ฮะ นี่ครับสวยๆนะ รายการนี้ตะปูสังขวานรนะครับ รายการนี้ครับรายองค์ที่3นะครับเปิดแบ่งปันอยู่ที่500บาทนะครับ500บาทนะครับรายการที่3นะครับ รายการที่4ครับนี่ฮะ เนื้อตะปูสังขวานรเหมือนกันพี่แต่องค์นี้ลงยาธงชาติครับ นะฮะองค์นี้ลงยาธงชาตินะครับรายการนี้ก็500บาทเช่นกันครับพี่ นะครับรายการที่4 500บาทเช่นกันครับ นะฮะสวยๆนะครับในรายการที่4ต่อมารายการที่5ครับ รายการที่5เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับหน้ากากชุบเงินจีวรนะครับโค้ดก้อนของครับ พญาครุฑนะครับชุบเงินพี่นะครับ นี่ฮะเลขโค้ดเบอร์หมายเลข28ครับพี่นี่สวยๆเลยครับรายการที่5นะครับ นี่ฮะรายการนี้แบ่งปันที่200นะฮะ280บาทนะครับ นี่ฮะรายการที่5นะครับ นี่ดูพญาครุฑนี่พี่ สวยๆเลยนะครับรายการที่5ต่อมารายการที่6ครับ รายการที่6นะครับเป็นเนื้อสองกษัตริย์นะครับลงยาฟ้าพี่เลขค้นเบอร์หมายเลข5ครับรายการนี้แบ่งปันที่280บาทครับ280บาทนะครับ นี่ฮะรายการที่6นะครับ รายการที่7ครับสองกษัตริย์เหมือนกันพี่นะลงยาชมพูพี่รายการที่7ตอนนี้สองกษัตริย์เหลือ1องค์เหลือ2องค์แล้วนะพี่นะ รายการนี้ครับหมายเลข1ครับเลขค้นเบอร์หมายเลข1ครับลงยาชมพูพี่ นี่ฮะรายการที่7นะครับพี่ นะครับ280บาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่9 ไปไม่ใช่รายการที่7นะครับรายการที่8นะครับเมื่อกี้7นะพี่ รายการที่8พี่รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำลงยาเหลืองนะครับขอบขาวเลขคนเบอร์หมายเลข12ครับเนี่ย รายการที่8นะครับ8นะครับนะรายการนี้220 บาทนะครับ220 บาทนะครับนะ ต่อมาครับรายการต่อไปครับรายการที่9ครับ นี่ฮะ รายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะฮะลงยาธงชาติพี่เลขค้นเบอร์หมายเลข10ครับ รายการนี้220 บาทนะครับนะรายการที่9นะครับนะ ต่อมาหมายเลข10ครับหมายเลข10รายการนี้เป็นเนื้อกระไหลเงินครับพี่ลงยาธงชาติขอบน้ำเงินหน้ากากเสมือนจริงครับด้านหลังลงยาพญาครุฑด้วยพี่โอ้โห เลขค้นเบอร์หมายเลข8เลขรวยครับนี่ รายการนี้เอาไป350 บาทพี่ เลขรวยนะครับนะ350 บาทนะพี่รายการที่10พี่นะมีองค์เดียวด้วยนะครับเลขสวยด้วยนะครับ นะฮะเนื้อกระไหลเงินด้วยงามๆเลยนะครับ ต่อมาครับรายการที่11นะฮะ11นะครับเลขค้นเบอร์หมายเลข23นะครับรายการนี้ลงยาม่วงขอบแดงครับ รายการนี้250 บาทนะครับรายการที่11นะครับต่อมารายการที่12ครับ13 14ครับ12 13 14ครับองค์ละ300 บาท นะครับนี่ สวยๆเลยครับพี่นะครับลงยาฟ้าลงยาเขียวลงยาแดงครับนี่ฮะรายการที่12 13 14นะครับนี่ องค์ละ300 บาทนะครับนะฝังเพชรซีแซเต็มสังกตินะครับ องค์ละ300 บาทฝังเพชรซีแซเต็มสังกตินะครับรับ3องค์ผมคิดแค่800ครับ ชุดนี้รับแค่3องค์ผมคิดแค่800ครับพี่นะครับรายการที่12 13 14นะครับสวยๆเลยนะครับต่อมาฮะรายการที่15รายการที่15ครับเป็นเนื้อทองแดงรมดำพี่นะ นี่ หน้ากากชุบเงินพี่พญาครุฑนะครับเลขคนเบอร์มาเลข22รายการนี้250 บาทพอพี่ นะครับรายการที่15นะครับต่อมารายการที่16ครับเป็นเนื้อมหาชนวนลงยางม่วงขอบขาวครับ นะเลขคนเบอร์หมายเลข10ครับนี่ รายการนี้220 บาทพอพี่นะครับ220 บาทพอพี่นะครับต่อมาเป็นลงยักษ์เขียวพี่นะฮะ เลขคนเบอร์22เหมือนกันพี่นะครับรายการนี้ก็220 บาทครับ คู่ละ400นะพี่นะคู่ไหน220 บาทเอาไปเลยคู่ละ400 บาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่18ครับ รายการที่8ครับเป็นเนื้อทองมาทิพย์นะครับเลขคนเบอร์หมายเลข17ครับ รายการนี้ลงยาไล่สีครับสวยๆพี่นะรายการนี้ขอที่220 บาทเหมือนกันพี่นะครับรายการที่18นะครับ ต่อมาครับรายการที่19ครับรายการนี้นะครับเนื้อทองแดงมันปูเลขค้นเบอร์หมายเลข28ครับเพชรเสมือนจริงลงยาธงชาติเฉียงครับ นี่ฮะรายการนี้ของที่300บาทนะครับแค่ค่าเพ้นก็เกิน300แล้วครับพี่ชายนะครับ ต่อมาครับรายการที่20ไปลงยาไล่สีนะครับหน้ากากเพชรเสมือนจริงครับ เนื้อทองแดงมันปูพี่เลขค้นเบอร์หมายเลข18ครับ รายการนี้ก็300บาทนะพี่ชายรายการนี้300บาทนะครับรายการที่20นะฮะ ต่อมาครับรายการที่21ครับ รายการ21กับรายการนี้เป็นเนื้อกระไหลทองลงยาเขียวเหนียวซับครับฝั่งเพชรสีแซ่เต็มสังกติเลขคนเบอร์หมายเลข20ครับนี่ รายการนี้ก็300พี่นะครับเอาไปพี่นะสวยๆเลยนะครับของที่350บาทนะครับ เนื้อกระไหลทองนะครับพ่นทรายพี่นะครับ ต่อมาครับรายการที่22มาเป็นเนื้ออันปาก้านะครับลงยาส้มขอบแดง เลขโค้ดเบอร์หมายเลข19ครับนี่รายการนี้เอาไป250บาทพอพี่250บาทพอพี่รายการ22นะครับ ต่อมารายการ23พี่นาลงยาฟ้าขอบขาวเลขโค้ดเบอร์หมายเลข29พี่นะครับรายการนี้220บาทนะครับ รายการ23 220บาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่24ครับเนื้อกระไหลทองลงยาเขียวฝั่งพลอยวงกลมเนื้อนพเก้าเลขโค้ดเบอร์หมายเลข11ครับเนื้อทองประทานนะครับโทษทีพี่รายการนี้เป็นเนื้อทองประทานขัดเงานะครับรายการนี้เอาไป280บาทพอพี่280บาทพอพี่รายการที่24นะครับ นะสวยๆเลยนะครับ ต่อมาครับรายการที่25รายการ25เป็นรุ่นหนุนซับกันบ้างพี่ รายการนี้เลี่ยมกรอบให้พร้อมใช้งานนะครับ กันน้ำด้วยพี่นะต่อโค้ดรอบนะฮะ เลขคนเบอร์หมายเลข100นะครับนะรายการ25นะครับนะเป็นหลังเป็นคำสอนหลวงปู่อย่านอนตื่นสายไอทำกินพี่นะครับอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาอย่าคบคนชั่วอย่ามั่วเอาไว้มุกนะครับนี่หลวงปู่บุญมาโชติธรรมโมเนี่ย นี่ฮะองค์นี้นะครับนะแบ่งปันที่400นะครับแบ่งปันที่400บาทนะครับรายการที่25ต่อมาครับรายการ26ครับ รายการ26พี่รายการนี้นะครับเหมือนกันพี่แต่เป็นคนเบอร์หมายเลข12เนื้อมหาชนวนครับรายการนี้ก็400บาทครับพี่ชายนะครับพร้อมจะส่งฟรีถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวฮะ รายการ26นะครับพี่นะฮะ ต่อมารายการ27ครับ รายการ27ครับเนี่ย เนื้ออันปาก้านะครับลงยาแดงแรงฤทธิ์เนี่ย เลขคนเบอร์หมายเลข15พี่นะลงยาแดงเต็มเลยนะฮะหน้าหลังเลยครับพี่นี่รายการนี้เอาไปแค่300บาท สวยๆแบบนี้พี่เอาไปแค่300บาทเท่านั้นนะฮะ นี่ฮะ รายการ27นะครับ ต่อมาครับรายการที่28นะครับ รายการ28เป็นแบ็คโรเดียมลายเงินครับ เลขโค้ดเบอร์เลข22พี่รายการนี้เอาไป280บาทนะครับรายการ28นะครับขอ280บาทครับพี่นะฮะสวยๆเลย ต่อมารายการ29ครับรายการนี้เป็นแบ็คโรเดียมลาย ทองนาค เลขคนเบอร์หมายเลข32ด้านหลังสวยๆเต็มระบบอย่างนี้พี่นะครับรายการนี้นะครับนะแบ่งปันที่350บาท นะครับ350บาทนะครับ ยกคู่ได้นะพี่นะรายการ28 29ยกคู่เอาไปนี้ผมขอแค่500บาทพอนะครับยกคู่ได้นะครับต่อมาครับรายการที่30รายการที่30มาเป็นเนื้อกระไหลทองพี่นะครับโอ้โหลงยาหน้าหลังพี่เลขคนเบอร์หมายเลข82พี่รายการนี้ขอที่300นะครับรายการนี้ขอที่300นะครับนะรายการนี้นะฮะ รายการที่30ต่อมารายการที่31ครับ รายการที่31พี่รายนี้ลงยาชมพูพี่นะเนื้อกระไหลทองพ่นทรายลงยาชมพูหวานๆพี่เลขคนเบอร์หมายเลข65นี่ฮะ รายการที่31นะครับรายการนี้นะครับเอาไป250บาทพอพี่ รายการนี้เอา250บาทพอพี่นะครับรายการที่31นะครับ มาดูกันต่อครับรายการที่32นี่ครับ รายการที่32ครับ มาเป็นเนื้อปากกาหน้ากากเพชรเสมือนจริงครับ ต่อโค้ดหัวเสือรอบพี่เลขคนเบอร์เลข20นะ รายการที่300บาทนะครับนะเนื้ออัปปาก้าซาตินพี่สวยๆเลย นะครับรายการที่ขอ300บาทนะครับรายการที่32นะครับ ต่อมาครับรายการที่33ครับ รายการที่33ครับมาเป็นเนื้อ ทองแดงครับโบราณครับนี่ ลงยาขาวมุกครับนี่ สวยๆครับลงยาจีวรพี่เลขคนเบอร์หมายเลขเบิ้ลนะเลขทั้งสองด้านหลังเงาเงาลุ่งๆเลยพี่นะครับ นี่ฮะรายการที่33นะครับ นะฮะสวยจริงพี่นะครับรายการนี้แบ่งปันที่220บาทเท่านั้นพี่นะครับรายการที่33นะครับ ต่อมาฮะรายการที่34ครับ รายการที่34มาเป็นเนื้อไทเทเนียมนะครับหน้ากากชุบน้ำทองพี่เลขคนเบอร์หมายเลข24ครับ รายการนี้250บาทนะครับ นะฮะ250บาทนะครับนะรายการที่24นะครับรายการ34ครับ ต่อมาครับรายการที่35ครับ รายการที่35พี่เป็นเนื้อไทเทเนียมหน้ากากเพชรเสมือนจริงเลขคนเบอร์หมายเลข42ครับ รายการนี้300บาทครับพี่ชาย นะครับรายการนี้300บาทนะครับรายการที่35นี่ครับนี่300บาทต่อมาครับรายการที่36ครับ รายการที่36ครับมาเป็นเนื้อทองทิพย์นะ36มาเป็นเนื้อทองทิพย์ครับ เลขค้นเบอร์46ครับเนื้อสตะครับนี่ รายการนี้นะ250บาทนะครับ นะครับ250บาทพี่รายการที่36นะครับ ต่อมาครับรายการต่อไปครับรายการที่37ครับ37จะมาเป็นรุ่นนี้นะครับนะจะมาเป็นรุ่นเศรษฐี ไอ้เจริญพรเหนือดวง นะครับ 37ครับมารุ่นนี้พี่ เนื้อมหาชนวนนะครับเจริญพรเหนือดวงครับ หน้ากากเพ้นเสมือนจริงครับพี่ด้านหลังติดจีวรปู่ขอ300 บาทพอพี่ ครับรายการที่37รายการนี้ขอที่300 บาทพอพี่นะเพ้นเนียนๆสวยๆอย่างนี้เลยพี่เนื้อมหาชนวนบนสารติดจีวรหลวงปู่บุญมาครับ เลขคนเบอร์35พี่รายการนี้ขอที่300 บาทพอพี่เจริญพรเหนือดวงครับองค์นี้สวยมากครับพี่นะ นี่ ต่อมาครับรายการที่38ครับรายการที่38รายการนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินกันบ้างนี่ฮะ ด้านหลังครับเป็นพระแก้วมรกตพี่เลขคนเบอร์หมายเลข64ครับรายการนี้ขอที่350 บาท นะรายการนี้ขอ350 บาทพี่นะให้เนื้ออัลปาก้ากันหน่อยกับพระแก้วมรกตนะฮะรายการนี้ขอ350 บาทนะครับรายการที่38นะครับ ต่อมารายการที่39ครับรายการที่39เป็นเนื้อ super black ครับรายการนี้นะเพชรหน้ากากเพชรเสมือนจริงครับเลขคนเบอร์หมายเลข76ครับนี่ฮะรายการที่39นะครับ รายการนี้ขอที่300 บาทพอพี่ชายครับรายการที่39นะครับ300 บาทพอครับ ต่อมาครับรายการที่40รายการที่40ครับมาเป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินลงยาเขียวเหนียวซับครับ นี่ฮะ รายการนี้ขอที่250 บาทพอพี่ นะครับขอที่250 บาทพอพี่นะครับ ต่อมาครับรายการที่41ครับรายการนี้เป็นเนื้อ อัปปาก้าขัดเงาครับลงยาม่วงสวยๆพี่ นะ ลงยาม่วงสวยๆพี่องค์นี้สวยจริงนะครับยอมรับเลย นะฮะ เลขคนเบอร์มาเลข64ครับนี่ฮะรายการที่41นะครับรายการนี้ขอที่280 บาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่42และ42นะครับรายการนี้เป็นลงยาเหลืองบ้างพี่นะครับเป็นเนื้ออัปปาก้าขัดเงาเหมือนกันพี่นะครับเลขคนเบอร์51ครับรายการนี้ก็280 บาทนะครับ รายการที่41 42ในยกคู่500พอนะครับ ต่อมาครับรายการที่43ครับรายการนี้เป็นเจริญพรนะครับ นี่ฮะเลขคนเบอร์47พี่รายการนี้ลงยาเสือโคร่งนะครับ นี่ฮะรายการนี้ขอที่300 บาทพอพี่ชายนะครับสวยๆเลยพุทธศิลป์นะครับรายการที่43นะครับ ต่อมาฮะรายการที่44ครับ44มาเป็นเสือขาวครับนะฮะ44มาเป็นเสือขาวครับ หน้ากากเพ้นเสมือนจริงพี่รายการนี้เลขคนเบอร์ตอง7รายการพิเศษนะครับเลขคนเบอร์ตอง7รายการพิเศษครับรายการนี้ขอที่400 บาทผมปิดให้เลยครับ นะรายการพิเศษนะพี่นะรายการที่44นะครับ ต่อมาฮะรายการที่45ครับ รายการที่45พี่มาเป็นไม้มงคลเจริญพรนะครับเลขค้นเบอร์หมายเลข24ครับ นี่ฮะรายการที่45ครับรายการนี้300 บาทเหมือนเดิมครับพี่นี่ครับไม้มงคลครับสวยๆเลยพี่ชายนะครับ ต่อมาครับรายการที่46ครับมาเป็นเนื้อทองแดงมีรุ้งคุยพื้นลงยาแดงครับ นี่ครับมีมวลสารจากพุทธาภิเษกนะครับมาให้ด้วยนะได้สายสิญจน์ข้าวตอกดาวเรืองครับนี่ฮะ รายการนี้เอาไป300 บาทพอพี่นะครับ ถ้าให้ผมเลี่ยมกรอบให้นะผมขออีก50 บาทนะครับเลี่ยมกรอบเก็บสายสิญจน์ให้เลย นะครับสวยๆเลยนะเลี่ยมกรอบกันน้ำใสๆนะครับนะ350 บาท ถ้าไม่เอากรอบถ้า300พอบาทพอพี่นะครับต่อมาครับรายการที่ไปครับ37ครับรายการที่37พี่เอ้ย47พี่รายการนี้เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ครับรายการนี้เลขคนเบอร์เลข75นะตะกรุดสามกษัตริย์พี่นะครับรายการนี้เอาไป300 บาทพอพี่รายการที่47นะครับ ต่อมารายการที่48ครับ48พี่รายการนี้นะครับ มหาชนวนมวลสารแช่น้ำมันว่านหนังเสือครับ นี่ครับ รายการนี้ครับ เอาไปแค่นะครับรายการนี้รายการที่48ครับรายการนี้เอาไปแค่280 บาทครับ นะครับ280 บาทที่แช่น้ำมันเสือนะครับ ต่อมาครับรายการที่49ครับรายการนี้เป็นเจริญพรนะครับยิงเลเซอร์ยันเงาครับนี่ นะเป็นงานสอดไส้โดยพี่เลขคนเบอร์เลข75นี่สอดไส้ครับ เนื้อทองแดงสอดไส้อัลปาก้าซาตินครับนี่ สวยๆครับรายการนี้ขอที่300พอพี่เหมือนเหรียญ10 บาทบ้านเราพี่นะเหมือนเหรียญ10 บาทบ้านเราพี่นี่ฮะรายการที่49ครับ นะฮะโอ้โหสอดไส้โดยพี่280 บาทพอพี่เนาะแบ่งปันให้นะครับ ต่อมาฮะรายการที่50ครับส่งท้ายกันหน่อย รายการที่50พี่นะเหลือองค์หนึ่งนะครับหนุนซับเนื้อทองทิพย์ซาตินนะฮะลงยาน้ำเงินเลขคนเบอร์98ลงยาหน้าหลังเต็มสูบนะ นี่ฮะรายการนี้ครับนะขอแบ่งปันพี่ๆนะครับเพียงแค่450 บาทพอพี่450 บาทรวมจะส่งให้ครับถึงหน้าบ้านเลยพี่นะครับนะ นี่ครับสำหรับวันนี้ก็มีแบ่งปันพี่น้องนะครับ50รายการที่ชอบถูกใจรายการไหนก็มาลุยกันได้นะครับนะสำหรับวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับนะขอบคุณมากนะครับ